สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับกล้อง webcam ของ hoco หน่อยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคย test มันเอามาต่อกับมือถือ มือถือผมเนี่ย แล้วเจอปัญหาว่ามันไม่สามารถอ่าเอามาต่อกับมือถือได้ นะครับ ถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆนะคือ ผมจะไลฟ์สดบ่อยนะครับ แล้วผมก็จะมีกล้อง ส่วนใหญ่ผมจะบางทีผมจะมีต่อการต่อกล้องเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ตัว webcam เนี่ยมันสามารถมาต่อกับมือถือได้โดยใช้แอปก็คือ camerafi อ่า ปกติที่ผมเคยลองของ Logitech ของ Nubwo เนี่ยใช้ได้นะครับ แต่ของ hoco เนี่ยมีปัญหาว่าใช้ไม่ได้ อ่านะครับ แล้วคราวนี้ล่าสุดนะครับ ล่าสุดมือถือผมไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะ แต่ตัว Redmi Note เก้า ผมเนี่ยมันอัปเดตเป็นเวอร์ชันอ่า Android สิบเอ็ด Android สิบเอ็ด แล้วนะครับ เพราะตอน Android สิบ นี่มีปัญหาว่า Android เก้า Android สิบ ต่อแล้วไม่เห็นนะครับ คราวนี้พอมา Android สิบเอ็ด ปุ๊บต่อเห็นแล้ว ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนฟังเอาไปทุกทีนะครับ ก็ต่อสายเข้าไปที่มือถือนะผ่านตัว โอ ที จี ธรรมดานะครับ ยู เอส บี เหมือนเราต่อคอมเข้าไปเลย อ่าเปิดโปรแกรม camerafi มากด เอาถ้าเราจะเล็กผมกดที่ Record แล้วกันนะครับอ่าจริงๆตัวไหนก็ได้นะ มันก็จะบอกมันเจอ ยู เอส บี นะครับ เราก็เจอ ยู เอส บี ปุ๊บเข้ามาแล้วก็ตกลงตกลงปั๊บ อ่า ครับต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะตอนแรกมันจะแดงก่อน นะ มันจะมืดอยู่นะครับ ต้องรอพักหนึ่งจนมันเขียวอ่าพอมันเขียวเนี่ยคือกล้องเปิดแล้ว ค่อนข้างจะหน่วงนิดนึงนะครับอ่าหน่วงนิดนึง นึบ อ่านี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะ ขึ้นมาเห็นไหมครับ เห็นจอไหมอ่า เห็นจอไหมครับปึ๊บตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วนี่ นะครับเราบังผมเอาไว้บังให้ดู เห็นไหมตึ๊ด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  แล้ว GoPro มาทำไมวะเนี่ย วางเกะกะอ่ามาวางให้ดูพ็อปเยอะนะครับ เหมือนของเยอะ ครับก็ อัปเดตให้ดูนะว่าตอนนี้ hoco ตัว ดี ไอ ศูนย์หก เนี่ยสามารถต่อกับมือถือได้แล้วนะครับ แต่มือถือต้องเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด อ่าแต่เวอร์ชันสิบสอง ออกมาแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน ออกมาหรือยังสิบสอง ผมไม่แน่ใจนะอ่านะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันสูงกว่านี้มันจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูอีกทีนะ เพราะว่าเวลาพี่เปลี่ยนเวอร์ชัน Android ทีบางทีแอปมันอัพอัพไปแล้วมันก็จะแก้ไข แก้แล้วดีขึ้น บางอันก็แก้แล้วมึน แย่ลงก็มีนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามไปนะแต่ตอนนี้ก็คือถ้าใครใช้ มือถือที่เป็น Android สิบเอ็ด นะครับอ่าตัวนี้เป็น Android สิบเอ็ด ตึ๊บตึ๊บอ่าให้ยืนยันให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วตัวก่อนเป็น Android สิบ มีปัญหาว่าต้องไปดาวเหมือนต้องไป downgrade เวอร์ชันนะครับ หรือต่ำกว่านี้ก็ใช้ไม่ได้ อ่านะครับ ตัวนี้เป็น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เวอร์ชัน Android อ่าเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ก็ใช้ได้นะ อ่าก็ ถ้าใครไม่มีมือถือเวอร์ชันใหม่ก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีมีก็ลองไปต่อกันดูได้นะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับ